สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Idiot Aim ในคลิปนี้นะครับก็ผมไม่โดนแกงแล้วเนาะได้เล่นเรียบร้อยแล้ว 2042 Beta นะครับ ทีนี้ก็เลยอยากมาแชร์ setting นะครับ เพราะคิดว่าน่าจะมีผู้เล่นใหม่หลายคนเนาะที่ยังไม่เคยหรือคุ้นเคยเล่นกับพวกเกมตระกูลซีรีส์ Battlefield นะครับ ก็เลยอยากมาแนะนำ setting ที่คิดว่ามันน่าสนใจให้นะครับเผื่อจะเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะเอาละก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ General ช่องแรกนะมันจะมี ที่น่าสนใจก็คือ invert vertical look for aircraft นะครับปกติตอนแรกมันจะเปิด on ไว้อ่ะบางคนก็จะไม่ถนัดนะครับ แบบคือถ้าสมมติเราขับเครื่องบินใช่ไหม ถ้าลากเมาส์ขึ้นก็จะหันหน้าลง แต่ถ้าลากเมาส์ลงก็จะหันหน้าขึ้น ถ้าปิดตรงนี้ก็จะหันหน้าตามเมาส์ของเรานะครับ ก็คิดว่าน่าจะทำให้ขับเครื่องบินได้ง่ายขึ้นเนาะ แต่อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าผมแบบเล่น Battlefield นี่คือเดินยิงอย่างเดียวแทบไม่ได้เคยจับยานพาหนะเลยนะครับ อันต่อมาก็ Display นะครับ อันนี้จะเกี่ยวกับพวกการ setting กราฟิกทั้งหลายแหล่เนาะ ก็อย่างที่ผมเคยบอกผมจะเล่นขนาด 16 10 นะครับ เพราะว่ามันจะดูตัวอ้วนขึ้นเนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมสอนตั้งค่า BF5 ได้นะครับ ใช้วิธีเดียวกันเนาะ ส่วน Field of View ผมก็ปรับสุดเลยนะครับ101 BF5 มันมีถึง 105 เนาะ แต่นี้มันมีแค่101ก็เน้นกว้างสุดไว้ก่อนนะครับ ADS Field of View ผมจะเปิดไว้เป็น on นะครับ เพราะเวลาเข้า scope เนี่ยมันจะปรับให้เข้ากับ Field of View ของเราด้วยนะ แต่ถ้าปิดมันจะไม่ปรับให้ โอเคครับ ที่น่าสนใจต่อมาก็ motion blur นะ ผมปรับให้เป็น0เลยนะครับ เวลาเราหันอะไรเงี้ยมันก็จะได้ไม่มี motion blur เนาะ แล้วก็พวกนี้มันจะเป็นเหมือนแบบฟิลเตอร์ของภาพอะถ้าปิด off หมดผมว่ามันดูง่ายขึ้นนะครับ ส่วน กราฟิกที่ผมใช้ส่วนใหญ่เป็น low หมดเลยนะครับ ลองปรับผมเล่นได้ถึง medium นะ แต่คิดว่า low มันน่าจะลื่นสุดเนาะ คือเอาจริงตอนนี้ beta ผมก็ยังรู้สึกว่ามัน optimize มาไม่ดีพอครับ ยังมีแบบ stutter lag ๆบ้างบางช่วงเนาะ แต่ก็พอเล่นได้อยู่ ก็ถ้ารู้สึกว่าภาพมันน่าเกลียดไปยังไงบอกได้นะครับ ผมอาจจะปรับมาเล่น medium ให้เนาะ ก็อันล่างก็ไม่มีอะไรนะครับ off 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 หมดเลย ส่วน HUD General นี้ก็คือ Show HUD เนาะ Camera Shake a Mouse เนี้ยคือเวลาเราวิ่งจะทำให้หน้าจอสั่นก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ Color Blind ก็แล้วแต่ใครตาบอดสีอยากเปิดโหมดไหนก็เปิดดูได้นะครับ ลองไป test ได้ Kill Lock ผมก็เปิดไว้ก็คือเหมือน Kill Feed นะครับ on ต่อมา Crosshair เราสามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะครับ Thickness เนี้ยผมคิดว่า มันเป็นความหนาของ crosshair เอาเล็กๆไว้ก่อนน่าจะมองง่ายกว่า ส่วนสีก็แล้วแต่ถนัดนะครับ Indicator อะไรพวกนี้เปลี่ยนได้หมดเลยนะ โอเค ผมไปเร็วๆเนาะ ไม่ทันไงก็กลับไปดูได้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น minimap นะครับ ความเข้มของ minimap นั่นเองเนาะ และอันนี้ก็คือว่าจะให้หมุนตามหน้าเราเปล่า off ก็คือไม่ on ก็เปิดไว้นะครับ หมุนตามเรา ส่วน HUD icon นี้ผมเปิด100หมดเลยเนาะ ใครจะลด friendly มาก็ได้นะแต่ผมรู้สึกว่าสีฟ้ามันก็มองยากแล้ว ก็เลยเปิด100นะครับ อันนี้ก็คือของเพื่อนเนาะ ต่อมานะครับซาวผมแนะนำทำไมผม <laughs> ต้องเป็น 3D headphone ครับ ผมไปปรับกับตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ แนะนำว่าเป็น 3D headphone work สุดนะครับ ช่องต่อมานะครับ controller นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนของ controller ซึ่งผมก็ขอโทษทีนะครับ ไม่ได้เล่นบอกไม่ได้เหมือนกัน ก็มาดูกันต่อครับ on foot อันนี้ก็จะเป็นเหมือนความเร็วเมาส์ของเรานะครับ ก็ลองตั้งไป อันนี้ field of view เราก็ตั้งไว้แล้วเนาะ มันน่าจะซ้ำกัน ส่วนอันนี้ก็คือถ้ากดทีเดียวนะครับ กด shift ทีเดียวก็จะวิ่งตลอด หรืออีกอันนึงจะกดค้างไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่า toggle ดีกว่า เพราะว่าเกมนี้มันมีเหมือน double sprint นะครับ เหมือน Modern Warfare เนาะ ก็ต้องกด shift 2ครั้ง อันนี้มันจะดูคล่องกว่านะครับ ถ้าเปิดเป็น toggle ไว้ ส่วนนี้ก็คือ zoom weapon นะครับ ก็คือถ้าโฮเนี้ยมันจะคลิกขวาค้างซูม แต่ถ้าคลิกทีเดียวก็ปรับเป็น toggle นะครับ อันนี้ผมถนัดโฮมากกว่าเนาะ เอาละครับ ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ Parachute Auto Deploy ครับ เปิด on ไว้ เพราะเราอาจจะยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ผมก็ตกลงมาแอกหลายรอบก็เปิด on ไว้ดีกว่านะครับ ส่วน Quick Throw อันเนี้ยผมก็ว่า on ไว้ดีกว่า เพราะไม่งั้นสมมติเรากด grenade ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องคลิกซ้ายทีเพื่อปาครับ กดอันนี้ไปได้เลย มันจะปา grenade ได้เลย โอเคนะครับ ส่วน Uniform Soldier อันนี้อันหนึ่งที่น่าสนใจก็ปิดไว้ดีกว่านะครับ จะทำให้เล็งง่ายขึ้น ไม่เชื่อลองดูก็ได้นะ Zoom Transition อันนี้ก็พยายามเปิดไว้นะครับ เพราะว่ามันจะปรับให้สมมุติเวลาเราซูม scope แล้วก็ยิงเนี่ย มันจะเหมือนปรับตาม Field of View ของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเปิดไว้ดีกว่า ส่วนพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ Vehicle อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าผมไม่ค่อยได้เล่นพวกยานพาหนะเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ข้ามไปได้เลยนะครับ Mouse and Keyboard ตรงนี้ก็เปิด on ไว้ก็ได้นะครับ น่าจะ work กว่าเนาะ ส่วนพวกไอการ setting อะไรผมเกี่ยวกับปุ่มผมจะไม่พูดเยอะนะครับ keybind เพราะว่าทุกคนก็คงมีอะไรที่ตัวเองถนัดอยู่แล้วแหละเนาะโอเค เอาเป็นว่าเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไว้ไงพรุ่งนี้ผมจะตัด gameplay มาให้ดูอีกทีนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าพร้อม gameplay สวัสดีครับเดี๋ยวเขายิงมาจากตรงไหนวะ What ดูโอ้โอ้เชีย
One bad bitch, and she do what I say so. Two big 40s and a big ass Draco. Three more millions when you ask how my day go. Hold up a phone, not a blueberry.